เทคอนกรีตเลยครับ เพื่อญาติโยมมาจำศีลจะได้เอารถเข้าไปจอดนำ จอดซาเล้ง จอดมอเตอร์ไซค์ ซุ้มป้าย ข้างบนปัดมุงไม้ไผ่ ข้างล่างเทคอนกรีตอย่างดี <laughs> ให้ญาติโยมมาจอดรถ ก็สิบ่ได้จื้น มาจำศีลเด้อ